กำลังทำกับข้าวนะพี่น้อง ล่ำแล้วเอาแอนพรเล่นไปก่อนครับเดี๋ยวปิด โทรศัพท์แป๊บนึง
ไอ้ตัวนี้น่าจะหนักพอสมควร
วัดเข้าให้โอ้โหตัวใหญ่ว่ะวัน
เหรอ มันกินคู่เลยนะ
มาย้อนมาก่อน
เข้าก่อนเนาะ
เรียบร้อยครับ
เดี๋ยวได้ ถ่ายบ้างถ่ายบ้างเลย วานนี่น่าจะหลุด 5 6 เดี๋ยวข้าวแล้ว นี่กระชัง1 ใน 10นะนี่ตรงเนี้ย
นะ
อีตรงนู้นฝั่งกันนู้นกระชังเยอะกว่านี้อีก
หน่อยก็ยังดี
โอ้ย นี่ของเรายังมี
บรรยากาศยามเช้า วันที่2นะครับ
หลับลึกเลย
มาครับต่อวันที่2ครับ หลังจากที่ อาบน้ำอาบท่าเสร็จนพรก็เริ่มเปลี่ยนเหยื่อตีใหม่มัด ข้อใหม่ ที่มันขาดเมื่อคืนนี้ก็หลายคันอยู่เพราะว่ามันพันกันเราต้องตัดออกนะครับแล้วก็ไม่ได้มัดเมื่อคืนนพร มองไม่ค่อยเห็นนะครับแก่แล้ว <laughs> จนตัวผมมาลุยปลาน้อยต่อครับ ตี2คันพอมานี่
สามครั้งอะไรเลยผมมี
เอา 3เหรอเอา2 คันก็เอา2 คันก็เอาไม่ทันแล้ว
สามก็ได้สองก็ได้แล้วแต่เอาสองก็ได้ดีมัน
เบ็ดขอเดียวนี่แหละ มา
ผมก็จะเล่น งานไปเลย
ตีไม่ต้องไกลใกล้ๆนี่แหละ ลุ้นดูกันครับวันนี้พี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กำลังใจกันนะครับผ่านไปแล้ว1คืนเดี๋ยวเราตีเบ็ดแล้วก็ผมจะตกปลาน้อยไปตีเบ็ดทิ้งไว้แล้วให้นภรทำกับข้าวนะครับวันนี้น่าจะมีเมนูปลาทอดนะครับ ปลากระมังเรานี่แหละจัดไปพี่น้อง
ติดแล้วนะ
เอาแล้วครับ
สองคัน แต่ถนัดแล้วที่ถนัดด้วยทีนี้
โอ้ยหลุด โอ้ยอะไรวะ น่าจะหลุดนะ หลุดแล้วติดคือหนักๆติดปลาเสยมันไม่ดึงว่ะนพร
ตัวหนักๆก็ติดอ่ะ มัน ดึงจังหวะแรกแล้วมันเหนื่อย
เหนื่อยแล้วเนี่ยดู
โอ้ตัวมันเล็กมันเลยไม่มีแรงดึง
<laughs> ได้อยู่ครับมาแล้วครับกำมังครับเช้านี้ครับ นี่พี่น้อง
เล่นรอบปลาใหญ่
ยาวไปยาวไป เดี๋ยวตีเบ็ดไว้ก่อน
ตีไปตัวนี้นี่ลง ถ้าฝูงมันเข้าก็เข้ายาวเลยปลาพวกนี้
มาแล้วโอ้ตัวใหญ่ด้วยสวยสวย สวยครับสวยครับ มาแล้วครับนี่ครับ
นี่อ้วนด้วยอ้วนด้วย
โอ้โหตัวนี้ตัวสวยครับ มังครับพี่น้องปลารับแขกครับ เรื่อยๆครับกำลังตี เหยื่อตัวนี้อยู่กินแล้ว น้ำข้าวครับ เราหุงข้าวแบบ
แบบรินน้ำ
รินน้ำเอาเราก็ได้กินน้ำข้าวคิดถึงสมัยก่อน เดี๋ยวใส่เกลือสักนิดนึงครับ
ตัวแจ๋ว
กินแทนใน น้ำเต้าหู้นะ <laughs> แก้ว เอา กำลังทำกับข้าวนะพี่น้อง ล่ำแล้วเอาแอนพรเล่นไปก่อนครับเดี๋ยวปิด ตัวทับแป๊บนึง
ตัวนี้น่าจะหนักพอสมควร อะไรวะ เช้าเช้ามันได้การจริงๆเลยเช้าเช้าเนี่ย
8:48นะฮะลอกลั่นครับลอกลั่นอีกแล้วครับพี่น้อง โอ้ดูครับดูมันออกครับดูมันออกครับ เอาครับพี่น้องมา
โอ้พูดกินฝั่งกันนี้
หน้านี้เพิ่งได้ตัวนะ ลุ้นดูครับตัวใหญ่หรือเปล่า
ไปมานี่แล้วเนี่ย มาหาเบ็ดเขาเนี่ย
เยอะกันไปครับ ตัวนี้ออกยาวๆไปเลย พันเบ็ดอันนี้เหรอ
ต้องหา
เก็บเบ็ดไหม
เดี๋ยวไม่ต้อง ดึงดูแล้วรอดเอาก็ได้
ธนพรบอกให้เก็บบอกได้นะ
ไม่น่าจะพันหรอกเพราะมันเข้ามาใต้แพแล้ว
ใต้เบ็ดแล้วใช่ไหม
ใช่ อยู่นี่แล้วทีนี้ เดี๋ยวดูตัวมันดิ ไซส์งามอยู่นะเอก
สวยงามใช่ไหมโอ้โหยังไม่ทันเห็นนะเดี๋ยว
ไซส์งามไซส์งาม
ให้ดูตัวกันครับให้ดูตัว
ออกมานี่อย่าไปพันเขา อย่าไปพันเชือกเขา
ดูตัวครับนี่มาแล้วครับ แจ๋ว สายนี้เอาอีกแล้วครับ ทางกล้องก่อนครับ
ถึงพรุ่งนี้ทำไมหลุดมาเป็น10แล้ว มานี่อย่าไปกวนเขา
มานี่
มันมีฝั่งนี้เลย โอ้โหดูมันไป ที่จะขาดเด้อ
ผมจะมาพันเอาอีกตัวนี้แหละเมื่อคืนนี้ก็ย่อนตัวนี้แหละ
เองทำไว้เลย ไปเข้าเชือกแล้ว
ไม่ยอมครับยังไม่ยอมครับ ไปอยู่ครับยังแรงอยู่ครับ ปลาเขื่อนนี่แรงดีจริงๆครับ ยังไม่หมดแรงครับยังไม่หมดแรงครับ หอบอยู่นะครับหอบอยู่ครับไปครับว้า
ในคลิปแต่เช้าเลยนะเอก โอ้ตัวสวยอยู่
สวยอยู่ครับ
5 โลขั้นต่ำเลยตัวเนี้ย ลากเข้าให้ ว้าว
ปั๊บเข้าให้ ร้อยครับ
เอา เฮ้ยเอาจนได้ ดี เผื่อจะอีกเผื่อได้อีกสักตัวหนึ่งดิ
แจ๋ว
เอาเลย
มาแล้วนี่ครับท้องเบเอเป็ดเลย
อ้วนเลยตัวเนี้ย
โอ้มันลอยกินตั้งแต่เมื่อคืนแล้วบ้างท้องใหญ่ขนาดนี้ <laughs> หมดได้ไหมเบ็ด
ได้เดี๋ยว โอ้มันกินมันลอยทุกตัวเลยเนาะถ้ามันกินอย่างนี้ก็หลุดยากเลยเนี่ย
โอ้ นี่พี่น้องมันกินแล้วลอยเลย
ลอยเข้าไป
เบ็ดหลุดออกมาอยู่ข้างนอกแบบนี้เลยแบบนี้โอกาสหลุดน้อยมากครับได้ตัว
คนอยู่นอก
100% แน่นอน
ยกเว้นเอ็นขาด
<laughs> นพรกำลัง จะทำกับข้าวนะวันนี้นะ
ไปทะเลทา
รอวิ่งขอไปแล้วไปแล้ว
ไปซะไปลั่นเลย
สุดยอดครับสุดยอดหมานแต่เช้าเลยครับเมื่อเช้านี้มันขาดไปนะตัวนี้ดึงต่อ
เอ้ามีดตกเลยโอ้ช่างมันนี่ไม่เป็นไร
มีดอะไร
โอ้ช่างมันนี่ไม่เป็นไร
มีดอะไร ไม่ใช่ปลาดึงวะ
ไม่ใช่ไอ้ตัวหางมันถูกเยอะ
ใช่หรือ
ใช่
คือดึงกิ้งขึ้นอย่างนั้นนะ
ก็มันถูกตัวเนี้ย ใช่ดิ มาอยู่ลักษณะเดิม
<laughs>
ไม่ใช่ เอาอย่าดิ้นอย่าดิ้นอย่าดิ้น
มาพันเดี๋ยวมันจะตายก่อน ล่ามแล้วก็เอาไป แหล่งไว้คือเก่าครับ
เดี๋ยว นี่ปลาเล็กด้วยว่ะ
จัดไปครับยาวไปยาวไป
ตัวเนี้ยน่าจะกินแล้วเนี่ย
ไม่ผมเห็นมันแก๊กไปไงอ๋อปลาติดเบ็ดนะเดี๋ยวผมวัดก่อนครับ
เดี๋ยวเราเอกเราดูกันปลาเลย ผมว่าปลาใหญ่นะไปแบบเนี้ย
ไม่ดูแล้วผมวัดแล้ว
ปลาใหญ่ได้เคยดูนะ ปลาใหญ่แน่นะเอก ปลาใหญ่แน่ปิดลอกแน่นๆแล้ววัดแรงๆเลย ปลาใหญ่แน่ ปัง
วัดเข้าให้โอ้ไม่ถึง วัดเข้าให้โอ้โหตัวใหญ่วะวัน
เหรอ มันกินคู่เลยนะที่ผมบอกได้เอกมันชอบกินคู่
ไอ้เหี้ยแม่งติดต่อว่ะ
เหรอ
หมานจริงๆเลยเวลาผมวัดทีไรเนี่ย เอาไปไปนี่ก่อน
เหรอเดี๋ยวนะเด็กนะ
หมานจริงๆกับตอนี่ผมวัดทีไรนี่เข้าตอตลอดเลย
เดี๋ยวอ๋อ
ยัง
กัด อยู่ไหม
อยู่
ปล่อยหน้าลอกนิดนึงให้มันวิ่งหน่อยสายมันจะไม่ตึงมาก อยู่ไหม โอ้นั่นไม่ได้ถ่ายคลิปกินคู่เลย อยู่ไหมเอก
เงียบไปแล้วนะ
ติดต่อไหม
ติดดิ
แต่มัน 100% แหละ ว่าสวายมันกินยืบกินยืบไง
โอ้ผมวัดทีไรติดแต่ตออย่างเดียวเลย
มันเป็นจังหวะหรือเปล่าเนี่ยผมว่ามันเป็นจังหวะมากกว่า
ไม่ได้ครับเดี๋ยวเอาไปล่ามก่อนตัวนี้เอาตัวนี้ไปล่าม
อ้อมแพหมดละ
ล่ามไว้ ทั่วแพแล้วครับ <laughs> 5-6 ตัวแล้วนะ ใครอยากมาสัมผัสบรรยากาศแบบนี้ก็มาได้นะครับเขื่อนลำปาวที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับพี่น้อง กลางคืนก็กินดีครับกลางวันก็มาครับพี่น้อง นี่ครับเบอร์โทรนี่เลยครับ 089 570 2608 นะครับป๋าทรงนะครับ จัดไปครับ อันนี้แพที่6นะก่อนจะมาก็โทรมาสอบถามแล้วก็ จองแพกันก่อนนะครับเพราะว่าแกมี6แพ อาจจะเต็มได้ นะครับแพ5ตัวนี้ก็วัดกันเยอะเหมือนกันดึงกันเมื่อคืนนี้ลอกเขาวิ่งแปดป้าดป้าดอยู่นะ จัดไปครับเดี๋ยวทำกับข้าวกินวันนี้วันที่2มันดึงไปตั้งนานแล้วไงตั้งแต่ ทีแรกว่ามันแก๊กนู่นน่ะแล้วมันก็ไปพันตอนแล้วมันก็ค่อยๆยืบยืบยืบไปใช่ไหมมันไม่ได้วิ่งออกไง
ใช่
ตอนนี้กำลังจะฟื้นนะครับเรามัดไว้แบบนี้มันไม่ตายนะครับ เดี๋ยวมันจะฟื้นละไปละ
ต่อ 100% อะไรเอง
ประมาณนี้แหละ
ว่ากำลังจะทำปลา มาถอย
อันนี้จะเป็นน้ำข้าวนะที่เราหุงเมื่อเช้านี่นะ เหมือนน้ำนมสมัยก่อนเขากินน้ำนี่แหละเนาะเห็ดนมอ่ะ ใช่ไหมน้ำพร
ใช่อันนี้แหละแทนนมแทนนี่ มา
สูดน้ำร้อนๆ
โอ้ยอันนี้ ปลาถ้าปลามันไปดิ้นอยู่ใกล้ผมก็จะไปเอาเป็นปลาอยู่หรอกปลาดันไปดิ้นอยู่ใกล้
ไม่ได้กินนานมากนะ20 ปีได้มั้ง น้ำข้าวเนี่ย
เหลือฟอร์มหมดเลย
หอมมากเลย
แม่นี่ทำไมมันชอบมาแพ็คคู่
หอมน้ำข้าว กินแล้วมันมาแพ็คคู่เลยเนาะ
เนี่ยกินปุ๊บไอ้ตัวหนึ่งจะดีมันไม่เอาพร้อมกันนะ เด็ดเดียวทอด
ตอนนี้ก็นพรทำปลากระมังนะครับทำเป็นปลาแดดเดียวไว้ทอดตอนเย็นนะครับ ตอนเราอยู่แพเราก็ทำมาทำโอ้โห
อุ้ยไข่ เต็มท้องเลย
กระมังไข่แล้วครับโว้ยปลาขึ้นหน้าเป็ด <laughs> ขึ้นหน้าแพเลย ขอลุ้นดูกัน
ทีๆนี่ เรากินแล้วมันกรอบ
ผมบ้างทีวันนั้นวันนั้นตะเพียนอ่ะ
เหรอไม่ใช่ที่เพี้ยนนะใช่ นี่ เดี๋ยว แล้วตอนเย็นก็ปิ้งไข่ <laughs> แจ๋ว
ปลาแดดเดียวครับ เมนูตอนเย็นครับ จัดไปพี่น้อง มาแล้วนะครับข้าวผัดของนพรครับ เชฟกระทะเหล็กของเราวันนี้ครับ ครับลองชิมดูกันครับ ร้อนๆครับพี่น้อง
วางตรงนี้นะ
หอมมาก
หอมเนย
ใส่เนยนิดนึง ก่อนที่จะผัดอ่ะน้ำมันเอาเนยลงใส่แทนน้ำมัน
ใช่ใส่น้ำมันน้อยๆไม่ต้องใส่น้ำมันเยอะ
อร่อยครับ ข้าวแห้ง เชฟ ผ่านครับ
ผ่านไหมได้
แก้ว กินข้าวด้วยกันครับพี่น้องครับ เชฟระดับภัตตาคารนะครับ
เดี๋ยวผมจะต้องลงน้ำเอาหญ้าออกแล้วนะเอก เราจะลวกไปทั้งทุกคันอีก
มาพี่น้องกินข้าวเช้านะตอนเวลา 11 โมงครับ นี่แหละมาอยู่แพอยู่อะไรแบบเนี้ยเราไม่ได้กินข้าวตรงเวลา ตกปลาตกอะไรไปเรื่อยเปื่อย
ใส่กระชังไว้ด้วย
อร่อยมากครับน้ำพรผัดข้าว แซ่บหลาย นั่งกินข้าวกับบรรยากาศแบบนี้ ม่วน กุ๊บ
โอ้ย
นี่นะที่ชาร์จแบตผมจะเป็น UPS เก่านะครับ อันนี้จานทดแกจัดการให้นะใช้ UPS เก่าแบตสำรองไฟตัวสำรองไฟของคอมพิวเตอร์นะฮะเอามาแปลงแล้วก็เอามาเสียบกับแบตเตอรี่ แบบนี้ครับมันจะแปลงไฟเป็น220แล้วก็ชาร์จแบตได้เปิดไฟเปิดพัดลมได้หมดนะครับตัวนี้เอาไว้ออกหมายได้ครับนี่นะครับเหยื่อที่เรา ใช้ตกนะก็จะเป็นเหยื่อของ ป๋าทรงแกจัดให้นะครับเราก็มาเราไม่ต้อง เอาเหยื่อเรามาไม่ต้องเอามาเลยนะครับ แนะนำเลยก็คือมาแล้วก็เอา มาซื้อกับป๋าทรงแก ขายกิโลละ40 บาทนะครับ เหยื่อของแกหมักไว้ให้พร้อมแบบนี้นะเรามาถึงแล้วก็ปั้นเหยื่อตีเลยเราซื้อแค่ ขนมปังฟาร์มเฮาส์มาเนาะนะพร
เกาะ
ขนมปังฟาร์มเฮาส์มาเกาะกับเม็ดโฟมแค่นั้น
โฟมเม็ดโฟมก็ได้แล้วแต่
บ่าย 3:30เวลาของมันเลยเมื่อวานนี้ก็ประมาณนี้แหละแต่เมื่อวานลมมันจะมาจากทางนี้ ตกทางนี้ แต่วันนี้ลมมาจากทางนี้ครับ พุ่มเลย แต่ไม่ต้องกลัวมันมี กันศาสตร์ทั้งสี่ด้านเลย แกทำแพรกันศาสตร์ไว้ให้อย่างดีเลยทั้งสี่ด้าน ต่อให้มันมาทางไหนก็ปิดได้
ด้านไหนก็ได้
<laughs> แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ตกนะน่าจะ ลมตกน่าจะตกทางนู้นนะหัวเขื่อนทางนู้น ลมแรงเย็นดีครับตอนนี้ 5:30นะครับฝน หยุดตกเรียบร้อยฟ้าหลังฝนนะครับ ย่อมสดใสเสมอนะครับตอนนี้เราก็เริ่ม
หมดคลื่นแล้ว
ตั้ง เริ่มเปลี่ยนเหยื่อครับตีเหยื่อแล้วครับนพร จะตีเบ็ดลงแล้วนะครับรอลุ้นคืนนี้นะครับตีเบ็ดลงไป 5 โมง 6 โมงประมาณนี้ตีทิ้งไว้แล้วก็รอลุ้นตอนกลางคืนประมาณสัก2 ทุ่มเนี่ยครับมันจะเริ่มกินละ
สาวกระโปรงเหียน
บึ้ม
นี
นี่ลงไป
่
วันที่2 <coughs> ลมแรง ไม่หายสักที
เนี่ยมันก็ขึ้นเลยเนี่ยเนาะ
นี่
เฮ้คันผมชอบมันโค้งสวยดี
ไปครับ แล้วครับมากำมังครับมาอีกแล้วครับ แจ๋วพี่น้อง สวยสวยสวย
กดข้าม
มารับแขกของเราก็เรื่อยๆครับ
นั่นขาดได้นั่นผมว่าแล้วผมจะบอกระวังขาดอีกนะ
ว้าว โอ้ เก้าอี้ขาดพี่น้อง โอ้ย เกือบหงายดัก โอ้คือขาดว่ะ กระมังมาอีกแล้ว ตัวสวยนะครับตัวนี้คันโกงนะครับดู action คันครับ <laughs> นี่เห็นไหมครับพี่น้องปลากระมังครับ ปลากระมังนี่เป็นปลารับแขกเยอะมาก
เหลืออีกคันหนึ่งแล้วก็จะทำกับข้าวแล้ว4 ทุ่มค่อยว่ากัน
กระมังครับ แจ๋วพี่น้อง ปลาแดดเดียวครับนี่นะครับของเรา
นี่อย่างน่ารับประทาน กรอบ
ไม่ต้องเยอะครับ <laughs> กิน2 คน 5 ตัวพอ ดูกับข้าวของเรานะครับวันนี้ก็จะเป็นปลากระมังแดดเดียวทอดนะครับแล้วก็น้ำพริก ไข่ดาวนะฮะแค่นี้ครับอันนี้ก็จะเป็นข้าวผัดเราเมื่อเช้านี้ไข่ปิ้งเมื่อเช้านี้ครับ มาไป ข้าวด้วยกันครับ ปลากินเบ็ด
เอามากินไม่งั้นแหละก่อน
แต่ว่าเป็นปลากระมังปล่อยมันไปนั่นแหละ ไม่ไปไหนหรอก กินเบ็ดเดียว
เดี๋ยวเก็บตัวนี้ก็ มืดแล้วก็เก็บเลยมั้งผมไม่ได้ตกแล้วปลาเล็ก เพราะนี่บอกใส่ชูรสเยอะๆ
อร่อยอร่อยมันมีมันอ่ะ กลับไปบ้านผมต้องทำเมนูนี้เลยให้แม่ยายกิน
เดี๋ยว
ปลาสวายยังไม่กินเลยแม่ยาย
ผมไม่ชอบ
จะกลัวผิดกระบุญ เอาแล้วครับเอาแล้วครับ 2 ทุ่มนะฮะมาแล้วนะ ผมวัดได้นะครับแล้วก็ให้นภรเล่นเพราะผมจะได้ถ่ายคลิปนะ โอ้โหดูครับดูครับ พี่น้อง หงใหญ่มาแล้วครับเวลามันเลยครับ2 ทุ่ม นภรบอกเป๊ะเลย ถึงเวลามันแป๊ดเลยผมนั่งรอเลยเมื่อกี้นะนี่ผมนั่งอยู่ถังนี่มัน คันอยู่หน้านี่แป๊ดเลยก็วัดสวนเลย
ที่มันขัด
ไหนอะเดี๋ยว โอ้เอาแล้วครับคืนนี้มาแล้วครับตัวแรกของคืนที่2นะพี่น้องนะ
คันสองสาย โอ้ตัวไม่ค่อยโต
ใหญ่อยู่
มันพันหมดเลยอะสองคันเนี้ย ทำไงดี
มาย้อนมาก่อน
เข้าก่อนเนาะ
เรียบร้อยครับ
เดี๋ยวได้ เราวางตรงนี้ก่อนเลยเดี๋ยวผมเก็บกดเครื่องก่อน ผมไม่รู้จะคันไหน
ตัวแรกของคืนที่2ครับมาแล้วครับพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันครับ ตัวนี้ผมวัดได้นะครับตัวนี้
เอาจะได้นะ
<laughs> หลังจากที่วันนี้วัดเหี้ยวนะตอนบ่ายแล้วก็ยาวเลยเหี้ยวมาจนถึงตอนวันนี้ก็2 ทุ่มนะตัวแรกแก๊กเลยผมนั่งรอเลยเมื่อกี้นะผมรู้แล้วว่ามันต้องกินเวลานี้ <laughs> เพราะเมื่อคืนนี้มันก็กินเวลานี้แหละ2 ทุ่ม
เป๊ะด้วย
นั่ งอยู่นี่ <laughs> นี่ถังนี่เป็ดคันอยู่หน้านี่ซัดเลยแป๊กไม่รอแล้ววัดปังเลย แจ๋วพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันครับจัดไป ตอนนี้อากาศเย็นมากเลยนะพี่น้อง ลมเย็นๆชิวๆบรรยากาศดีดี แต่ปลาไม่กินเบ็ดเลยนะครับ วันนี้เงียบอยู่ เดี๋ยวนั่งดูสักพักจะครึ่งชั่วโมง 5 ทุ่มครึ่งเดี๋ยวเข้าไปนอนนะครับ กางเปนอนเหมือนเดิม
อย่างนี้ใช่ไหม โอ้ แน่นอนแน่นอน
มันถนัดเลย
ใช่
โอ
อุ้้ยใกล้ๆ
ทำไมมันหลุดอย่างเงี้ย
เดี๋ยวมันขาดหรือเปล่า ไม่ขาด
ไม่ขาด
เอ้ยใกล้เลยใกล้เลยไม่เป็นไรแค่วันแค่วัน ไปหลับคุยเลย
ผมนอนหลับแล้วมันแป๊ดแล้วก็วิ่งออกมา แล้วมันก็เงียบผมก็ไม่รู้ว่าคันไหนก็เปิดไฟ รออยู่ตั้งนาน สักพักผมก็วิ่งอีกรอบหนึ่งแป๊ดขึ้นก็จับวัดขึ้นมา
นี่อะไรนี่
เยอะอยู่ตั้งนาน
รีโมทได้ไหมเนี่ย
มันหลุดอยู่
มัน
ข้างแพนี่
หลุดหน้า
โอ้
จะขึ้นอยู่แล้วเมื่อกี้
อดแดกอีกแล้วโอ้ยสัส ขณะนี้เวลา 3:50 นะครับ
โอ้กินทั้งคืนเลย
มาอีกหนึ่งตัวครับตัวนี้ผมงัดได้นะครับนพร
หลับไปรู้เรื่อง
หลับไม่รู้เรื่อง ลอกวิ่งครับนี่ คันข้าง ลอกวิ่งแป๊ดวิ่งมาหาย ก็ยังงงกับตัวเองอยู่ว่ามันคันไหนวะ
เดี๋ยวหาครีมก่อน
ผมก็พยายามดูอยู่ว่าคันไหนก็มันนั่งดูอยู่ แล้วมันไม่วิ่งต่อ แต่ผมว่ามันน่าจะเป็นคันขวาเพราะว่าเสียงมันดังอยู่ทางนี้มันวิ่งออกมาแล้วมันสุดพอดีไง ผมก็พยายามหมุนลอก ให้มันสายมันตึงหมุนไปหมุนมา หมุนไปหมุนมาเอา เริ่มวิ่งออกอีกก็เลยวัดเลย โดนครับตัวนี้ ตัวไม่ใหญ่มาก ไซส์ประมาณ
สาม
3 โล 4 โลเนี่ย โอเคแล้วก็สว่างเพราะว่าวันนี้เราต้องกลับแล้วนะครับ คืนนี้ได้มา2แต้มนะครับ กินไป4ได้2หลุดไป2แล้วคืนนี้
ครึ่งครึ่ง
อรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับ วันสุดท้ายเดี๋ยวเราเก็บของ กลับบ้านกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูปลากันนะพี่น้อง ว่าตอนเช้านี้เราเอาปลาขึ้นไว้แล้วเดี๋ยวให้พ่อส่งมารับเอานะครับเดี๋ยวเราเข้าฝั่งกลับบ้านนะครับ เดี๋ยวดูปลารวมทริปนี้แหละ อับดีๆเด้อระวังเหี้ยงมันอย่างเดียว
ใจเย็นๆใจเย็น
ป๋าทรงจัดให้เบอร์โทรตามนี้เลยครับ
ตัวนี้อ้วนเอกระวังแง่
รุ่นเดียวกันหมดเลย มาครับ one two three yeah โอ้ยใหญ่ยาว ใหญ่กันยาวเลยครับ เอามันคิดว่ามันอยู่ในน้ำเนี่ยนะ ว่าใหญ่เลย เดี๋ยวมันสภาพมันก็อยู่
นี่ลองชั่งดูไหม
เดี๋ยวเขาช่างดู
ตัวนี้กับตัวนี้เท่าๆกันเลยนะ โอ้
สองตัวนี่เท่าๆกันเลย
ใช่
หัวมัน โบ สวาย กาฬสินธุ์เขื่อนลำปาวพี่น้อง ทักโคตร <laughs> ผมไปตกปลาไม่เคยได้เยอะขนาดนี้สักทีนะ ตกปลานี่ได้ตัวสองตัวนี่ว่าหรูแล้ว
นี่นะหลุดเยอะนะเอกเนาะถ้าไม่หลุดเยอะนะ
นี่ตัวนี้ไม่ใหญ่มาก มันจะดึงมือน้ำพอนะเฮ้ย โอ้ย
ปลาเล็กปลาเล็กปลารับแขก
ปลารับแขกก็เต็ม อันนี้ได้น้อยนะเนี่ย นพรมารอบก่อนได้เป็น10 โล นี่นะครับ
รอบก่อนอยู่ดับเนี้ยนี่เอง
เอา
ถ่ายบ้างถ่ายบ้างเลย
โอเคก็ประมาณนี้นะครับผลงาน มา ตกปลาที่ลำปาวกาฬสินธุ์นะครับ2 คืน 2 วันกับนพรครับนี่นะฮะ <coughs> วันนี้พามา
สวัสดีครับ
สุดยอด ก็ใครที่สนใจอยากมาก็มาเลย โทรหาป๋าทรงได้นะครับเบอร์โทร 0895702608 นะครับ ใครสนใจก็มาโลดผลงานมาตกปลานะครับผลงานมาตกปลาที่ลำปาว แพพ่อทรงนะครับที่กาฬสินธุ์ลำปาววันนี้ก็สุดยอดครับคลิปนี้2 คืน 2 วันมากับนพรเป็นคนพามาสุดยอดมากพี่น้องอ่ะเดี๋ยวเจอกันสำหรับคลิปนี้
ครับ
แก้วเดี๋ยวเจอกันสวัสดีครับ
เจอกัน
ครับขอบคุณนพรมากๆนะครับที่พาผมมาเปิดประสบการณ์ในการตกปลานะฮะวันนี้มาตกปลานี่ถือว่าปลากินดีมากนะฮะเท่าที่ผมสัมผัสนะครับเมื่อก่อนก็ตกปลาเหมือนกันแต่ว่าก็ไม่เคยเจอแบบปลากินดีอย่างนี้นะแต่ว่าปลาสวายมันจะกินตอนคืนนะครับโอเค
<laughs> ใหม่ๆ เยอะมาก
ปลาก็แบ่งเรียบร้อยนะพรแบ่งปลาให้เต็มถังเลยพี่น้องโอ้ขอบคุณมากๆครับโอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ
<laughs> ครับผมครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับนี่
มีแต่ตัวใหญ่นะพรให้เต็มถังเลย สุดยอด